สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปดูวิธีการงัดยางเบื้องต้นงัดยางกันง่ายๆนะครับเคสนี้เปลี่ยนยางนอกนะครับทุกท่านโดยปกติแล้วการเปลี่ยนยางนอกนั้นควรที่จะเปลี่ยนยางในด้วยกันเสมอนะครับพร้อมกันเสมอเลยนะครับอันดับแรกให้เราทำการปล่อยลมออกนะครับหลังจากที่เราปล่อยลมออกหมดแล้วนะครับให้คลายน็อตเบอร์สิบสองที่จุ๊บลมนะครับอ่าคลายออกเลยนะครับคลายออกมาทั้งหมดเลยนะครับน็อตเบอร์สิบสองที่จุ๊บลมแล้วก็อ่าทำการไล่ลมออกนะครับอ่ากดหัวศรเข้าไปบางทีเราอาจจะต้องขึ้นเหยียบบนยางนะครับเพื่อทำการไล่ลมออกให้หมดนะครับอ่าในกรณีที่รถยางไม่รั่วนะครับจะงัดง่ายนะครับแต่ถ้ารถยางรั่ว บดยางมาเวลาที่งัดอ่างัดยางเนี่ยนะครับโอกาสที่เหล็กงัดยางจะไปจิ้มยางในมีสูงนะครับในกรณีรถที่บดยางมามันเป็นเรื่องปกติที่งัดแล้วยางในจะรั่วเพราะว่ายางในมันจะไปกองอยู่มุมใดมุมหนึ่งแล้วก็ยางมันจะไปติดกันกับกระทะล้อนะครับเวลาเรางัดเหล็กงัดยางจะไปงัดเอายางในนั่นเองนะครับทุกท่านนี่นะครับ หลังจากที่เราปล่อยลมแล้วนะครับเราก็ไล่ยางให้ตกขอบทั้งสองด้านนะครับอาจจะขึ้นขยมขึ้นเหยียบก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับตามหน้างานก็แล้วกันตามความแข็งของตัวยางนะครับทุกท่าน เอาละนะครับหลังจากที่เราไล่ยางให้ตกขอบแล้วเราก็จะใช้เหล็กงัดยางในด้านที่นะครับปลายงอนะครับผมจะเอาด้านปลายงอนะครับเกี่ยวยางนะครับเกี่ยวขอบยางแบบนี้นะครับอ้าวนี่เลยนะครับ เหล็กงัดยางอันที่หนึ่งกับอันที่สองเนี่ยจะห่างกันอยู่ประมาณหนึ่งนิ้วมือนะครับหนึ่งนิ้วมือก็ ทาบเลยนะครับก็ประมาณนั้นนะครับเหล็กงัดยางแต่ละอันจะห่างกันอยู่ประมาณหนึ่งนิ้วมือนิดๆนะครับทุกท่านแล้วก็งัดขึ้นมาทีละอันแบบนี้นะครับถ้าหากว่าเรางัดอ่าเราไล่ยางไม่ตกขอบนะครับไล่ยางไม่ตกขอบมันจะงัดยากนะครับทุกท่านเวลางัดให้งัดฝั่งตรงกันข้ามกับจุ๊บลมนะครับให้งัดตรงกันข้ามกับจุ๊บลมในกรณีที่ยางไม่รั่วนะครับในกรณีที่รถบดยางมาให้ทุกท่านงัดตรงจุ๊บลมเลยนะครับจะงัดง่ายที่สุดนะครับเพราะว่ายางมันจะมากองอยู่ตรงนี้นะครับทุกท่านนะเอาละนะครับทีนี้เมื่อเรางัดยางออกมาก็เป็นอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะไม่รู้ว่าดูทันหรือเปล่าถ้าดูไม่ทันก็เบิ้งย้อนเบิ้งย้อนย้อนเบิ้งเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เอาละทีนี้นะครับผมก็จะงัดยางออกนะครับถ้าเป็นล้อแม็กอย่าไปทำแบบนี้เด้อนะครับถ้าเป็นล้อแม็กนี่โอกาสสีของเขาจะถลอกนะล้อโลก็ถลอกเหมือนกันนะถ้างัดก็ต้องหาอะไรรองด้วยแหละนะอ่าปกติเรางัดยางออกยังไงเราก็งัดอย่างนั้นก็ได้นะครับแต่อันนี้ผมก็จะงัดแบบนี้เพราะว่าเป็นวงล้อธรรมดานะเปลี่ยนยางทิ้งไปเลยนะครับสำหรับยางนอกนะครับทีนี้นะครับเมื่อเรางัดยางออกมาเสร็จเราก็ต้องมาไล่ลมออกจากยางในอีกรอบนึงนะครับพยายามไล่ลมออกไปให้หมดเลยนะครับทุกท่านไล่ออกไปนะครับเวลาที่เราใส่เข้าไปนะครับมันจะใส่ง่ายกว่านะครับทุกท่านนะถ้ายังมีลมตึงๆอยู่งัดก็งัดยากนะครับ ล้วงใส่ยางก็ล้วงใส่ยากนะครับพยายามให้มีลมน้อยที่สุดนะครับมันจะใส่ง่ายนะเอาละนะครับอันนี้ถ้าใครมีตัวขันหัวสอนออกก็คลายออกเลยนะครับแต่ถ้าใครไม่มีก็นะครับเอาหาอะไรก็ได้มาจิ้มนะแต่ตอนนี้นะครับเวลาสิบห้าสิบเจ็ด สิบแปดนาฬิกาแล้วนะครับค่ำแล้วนะครับเนี่ยสิบแปดนาฬิกากว่าๆนะลูกค้ามาเปลี่ยนยางนะครับก็ อาจจะถ่ายทำคลิปตอนมืดๆหน่อยนะครับด้วยความ อ่าฉุกละหุกนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับอ่าแสงสว่างไม่เพียงพอนะทีนี้วิธีการใส่ยางของผมนะครับเทคนิคการใส่ยาง ผมก็จะเอายางในใส่เข้าไปกับวงล้อแบบนี้นะครับเอายางในใส่เข้าไปที่วงล้อแล้วก็ขันน็อตยึดไว้นะครับอ้าวลำดับต่อมานะครับเมื่อเราได้ยางนอกมานะครับผมก็จะพยายามขยายยางนอกนะครับให้มัน กว้างออกนะครับเราจะใส่ได้ง่ายนะครับทุกท่านแล้วก็เวลาประกอบก็ต้องดูทิศทางของยางด้วยย้ำในเคสนี้ไม่ต้องล้อผมนะมันมืดนะครับผมมองผมมองไม่ชัดแล้วก็ด้วยความรีบผมใส่ยางกลับด้านนะแต่ก็เอาละเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆในการงัดยางเข้างัดยางออกก็แล้วกันในเคสนี้ผมก็ต้องงัดออกมาสลับหน้ายางใหม่นะครับกับลายยางใหม่นะครับแล้วก็ผมก็จะใส่เข้าไปตรงจุ๊บลมแบบนี้ก่อนนะ เวลาใส่นะครับผมใส่ตรงจุ๊บลมเข้าไปก่อนนะครับทุกท่านแล้วทีนี้นะครับผมก็จะงัดยางเข้าตามปกตินี่แหละนะครับทุกท่านเวลางัดเข้านะครับผมก็จะใช้ด้านแบนนะครับอ่าด้านปลายแบนเป็นตัวงัดเข้านะครับทุกท่านนะอ่า การการที่เราใช้เหล็กงัดยางนั้น เรานะครับ ไม่จำเป็นจะต้องว่าเอาไปตามผมนะแล้วแต่เทคนิคใครถนัดแบบไหนนะครับก็ต้องเอาแบบนั้นเหล็กงัดยางใครเหล็กงัดยางมันนะครับทุกท่านนะ ถ้าให้ผมไปใช้เหล็กงัดยางคนงัดของคนอื่นเนี่ยนะครับใช้เหล็กงัดยางคนอื่นงัดเนี่ยยางรั่วนะ เพราะว่าเราคุ้นเราชินกับยางกับเหล็กงัดยางของเราแล้วนะครับถ้าเราไปใช้ของคนอื่นนี่มีแนวโน้มที่จะรั่วนะครับเพราะว่าเราไม่ชินกับเหล็กงัดยางนั่นเองนะครับหลังจากที่งัดยางเข้าไปนะครับก็ล้วงเอายางในเข้าไปอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนี่แหละนะครับนี่พยายามอย่าให้ยางมันบิดเป็นเกลียวนะครับเวลาที่เราใส่เข้าไปนะครับเวลาที่เราใส่เข้าไปเสร็จสับเรียบร้อยนะครับเราก็ต้องกดจุ๊บลมให้ตกขอบก่อนนะครับกดจุ๊บลมลงไปนะครับให้ติดกันนะครับกับวงล้อแล้วก็กดยางเข้าตรงจุ๊บลมเลยนะครับกดยางเข้าตรงจุ๊บลมเลยนะครับอ่าทีนี้นะครับ ฝั่งตรงข้ามของจุ๊บลมเนี่ยจะเป็นจุดที่เราจะต้องทำการงัดเข้าแล้วล่ะนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับทุกท่านนี่นะครับเราก็เข่าเน้นไว้ ข้างหนึ่งนะครับเพื่อไม่ให้ยางมันไหลมาหาจุ๊บลมมากไปนะครับนี่นะครับงัดไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวมันก็จะเข้านะครับทุกท่านนะนี่งัดสลับซ้ายขวานะครับทุกท่านเวลางัดยางก็อย่ายกขึ้นสูงมากนักนะครับเพราะว่าปลายข้างในมันจะเข้าไปจิ้มยางในนะครับนี่งัดแบบนี้เลยนะครับงัดให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับก็ งัดแบบนี้แหละนะครับถ้าเป็นวงล้อธรรมดาอย่างนี้มันก็งัดง่ายนะครับแต่ถ้าเราไปเจอวงล้อขอบลึกอย่างเช่น อ่าคลิกแอร์เบดสกูปปี้โนวาเดต นะครับ เอ็น เอส อาร์ บี อาร์ นะครับ จี ที หนึ่งสองห้า ที ที เอ็กซ์ พวกนี้โอ้งัดยากนะครับงัดยากนะไม่ได้กินหมูแบบนี้นะครับทุกท่านอันนี้ก็ถือว่างัดง่ายนะครับนี่นะครับก็เข้าไปเป็นที่เสร็จสับเรียบร้อยนะครับทุกท่านนะครับหลังจากนั้นเราก็นะครับ กดจุ๊บลมลงอีกเช็คอีกรอบหนึ่งนะครับว่านี่กดแบบนี้เลยจุ๊บลมนะครับ ว่าจุ๊บลมของเรามันเคลื่อนลงไปได้ไหมถ้ากดจุ๊บลมไม่ลงนั่นหมายความว่าขอบยางมันไปดันจุ๊บลมไว้นะครับอ่าเราต้องพยายามกดจุ๊บลมให้มันตกขอบลงไปนะครับทุกท่านหลังจากนั้นเราก็อ่าเริ่มทำการขันน็อตเข้ามานิดนึงนะครับเพื่อที่เราจะเติมลมยาง แต่ก่อนที่เราจะเติมลมยางนะครับผมฝากเพื่อนๆนิดนึงให้พยายามเลื่อนยางให้จุ๊บลมตั้งตรงเก้าสิบองศานะครับจุ๊บลมอย่าให้เอียงนะครับถ้าเอียงปั๊บเวลาที่เราเติมลมเติมลมเข้าไปนะครับมันจะดึงรั้งมันจะทำให้จุ๊บลมขาดนะครับทุกท่านอันนี้ก็ให้ระวังด้วยนะครับมันอาจจะไม่ขาดตอนนี้มันอาจจะไปขาดเวลาที่เราขับก็เป็นไปได้นะครับทุกท่าน ในขั้นตอนของการไล่ยางขึ้นขอบนี้นะครับถ้าหากว่ายางนะครับตรงจุดไหนมันไม่ขึ้นขอบนะครับถ้าเรามีน้ำยาล้างจานนะครับก็น้ำยาล้างจานบีบใส่เลยนะครับทุกท่านนะมันจะขึ้นขอบง่ายแต่ถ้าในกรณีจำเป็นก็ไม่อยากบอกเลยนะว่าให้ใช้น้ำมันเครื่องทาขอบยางเนี่ยนะครับเพราะว่าน้ำมันเครื่องถ้าทาเยอะโอกาสที่ยางจะบวมมันมีสูงนะครับทุกท่านดังนั้นผมแนะนำเป็น น้ำยาล้างจานยี่ห้อไหนก็ได้นะครับมันจะลื่นมันจะขึ้นขอบได้ง่ายนะครับทุกท่านเอาละนะครับในคลิปนี้ก็คงต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับในการเติมลมยาง นะครับในการไล่ยางขึ้นขอบอาจจะใช้ลมยางถึงเติมลมเข้าไปถึงประมาณเก้าสิบปอนด์นะครับแต่ถ้ายางขึ้นขอบแล้วเราก็ต้องปล่อยลมออกมาอยู่ประมาณสามสิบห้านะครับเต็มที่ไม่เกินสี่สิบปอนด์ต่อตารางนิ้วนะครับทุกท่านเอาละคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีทุกท่านครับ